สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้มีเกมที่มีชื่อว่า Succubus Roulette นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจกับจากเกมที่ชื่อว่า Buckshot Roulette นั่นเองนะครับผมก็คือใครที่เคยเล่นเอ่อเคยเห็นผ่านตามาก็เกมเอ่อ Buckshot Roulette เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าเราจะมาอยู่ในนรกนั่นเองนะครับที่ต้องมาคอยยิงลูกซองใส่กันนั่นเองครับต้องจับไพ่ต้องดูให้ดีว่าลูกซองที่เรายิงอยู่นั้นน่ะมีกระสุนหรือเปล่านั่นเองครับยิงให้ได้นั่นเองครับยิงจนกว่าชีวิตของฝ่ายตรงข้ามจะหมดลงนั่นเองนะครับผมก็จะมีการแงะปืนการฟันปืนอะไรอย่างนี้ที่มีของเล่นต่างๆนั่นเองนะที่เอ่อหลายๆคนเขาเคยเล่นกันไปนั่นเองนะครับผมก็จะขึ้นภาพประกอบประมาณนี้เนาะทุกคนน่าจะเคยเห็นเกมนี้กันมานั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆเป็นเกมแนวนั้นเลยนั่นเองนะครับผมได้รับแรงบันดาลใจจากเกมนั้นเลยแต่ว่าเกมนี้คือเกม H นั่นเองนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้เกม H มันต้องไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับก็คือเกมนี้จะเป็นเกมแนวประมาณเหมือนเกมนั้นเลยนั่นเองครับแต่ว่าเกมนี้จะใช้ไพ่ในการเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะไม่ใช่การยิงถ้าหากเราแพ้นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครก็ตามที่แพ้จะถูกโดนกระทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะซึ่งตัวเกมนี้เล่นทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับผมเป็นไฟล์ เอ พี เค เลยติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นภาพพิกเซลเนาะเกมนี้ขนาดไฟล์เกมนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมกนั่นเองนะครับผมก็ใครใจลองโหลดได้ที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับผมเกมที่เอ่อสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่าตัวเกมจะเป็นประมาณไหนในกับเกมนี้เนาะนะครับนั่นก็พร้อมแล้วก็ไปเลยพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับแล้วตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะนะครับใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถใช้แอปแปลภาษาที่อธิบายได้นะหรือไม่ก็ดูคลิปนี้จนจบก็น่าจะเล่นเป็นกันนั่นเองนะครับไปสตาร์ทเลย ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวโดยทิ้งทุกคนที่ฉันรักเอาไว้ข้างหลัง ฉันเดินบนเส้นทางที่ฉันไม่เคยตั้งใจว่าจะไปไว้ ฉันจะปกป้องพวกเขานะแต่ว่าความกลัวเข้ามาครอบงำจิตใจของฉัน ประตูอันน่าสะพรึงกลัวจากพวกนอกรีตปรากฏต่อข้าพเจ้า ฉันไม่ใช่คนที่มันกำลังตามหาอยู่ นี่คือจุดจบโดยสมบูรณ์ แต่ฉันบอกไปแล้วว่าฉันเป็นใครและมาจากไหน มันยิ้มและเคลื่อนที่ผ่านความว่างเปล่าไปพร้อมกับการแกะเซาะ ม่านสีแดงเข้มดูสวยงามนั่น โอ้ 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 my god อะไรเนี่ย กรุณาลงนามการสละสิทธิ์นะฮะ โอเคสรุปเรื่องง่ายๆคือเราก็คือทิ้งเหมือนทำเรื่องในอดีตอะไรบางอย่างไว้เราทิ้งเพื่อนเรามานั่นเองนะครับนั่นเป็นการหักหลังอะไรสักอย่างก็เลยมาตกอยู่ที่นรกตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขารอคอยนั่นเองนะฮะ อ่าต้องกดที่ที่โน้ตนี่นะครับผมโอ้โห และนี่ผู้หญิงคนนี้กับเมื่อกี้มันคนละขั้วกันเลยนะ ไหนดูซิโอ้มีแค่ข้างบนนะที่ให้อ่านก็คือเขียนว่าการปลดภาระความรับผิดชอบทั่วไปนะฮะ โอเคก็เซ็นไป what เราเป็นผู้ชายผู้หญิงกันแน่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าจากรูปเมื่อกี้ที่เป็นตัวเล็กๆได้เป็นผู้หญิงนะฮะเอาละกฎนั้นเรียบง่ายมาก แจกไพ่โจ๊กเกอร์ให้ฝ่ายตรงข้ามเพื่อชัยชนะ โซ่ตรวนที่ที่หลังของฉันคือชีวิตของฉันนะ สองเส้นนี้เหรอ ชีวิตของคุณคือเหรียญสีน้ำเงินบนโต๊ะ อ๋อมันเป็นชีวิตของเราก็มีสองเหมือนกันนะฮะ หากคุณสูญเสียชีวิตทั้งหมดของคุณเกมก็จะจบลงทันที เอาล่ะขอให้โชคดีนะ ฮะแค่นี้เหรอ โอเคเรามีหัวใจกับโจ๊กเกอร์เหรอ เอ่ออันหนึ่งคือโจ๊กเกอร์อันที่สองคือหัวใจนะครับผมหนึ่งโจ๊กเกอร์หนึ่งหัวใจอ่ะฮะ แล้วไง แจกไพ่หัวใจให้ตัวเองและทำให้เจ้ามือข้ามตาของเขา อ๋อต้องสุ่มเหรอว่าถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ฝั่งตรงข้ามก็จะเสีย หัวใจอย่างเงี้ยเหรอซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะ อันอันซ้ายคือเอาเราเราเก็บไว้เองกับที่ขวาคือให้เธอนะครับ โอ้โหแล้วไพ่เมื่อกี้มันก็ไม่รู้อันไหนด้วย เอาเป็นว่าอ่ะให้ตัวเองแล้วกันอ่ะลองดูก่อน อุ้ยโจ๊กเกอร์ โอ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงมันแปลกๆเหมือนโดนตอกกัน นี่คือชีวิตสุดท้ายของคุณ เดี๋ยวเมื่อกี้เราโดนอะไรเข้าหลังอ่ะ ระวังให้มากๆนะ อ๋อคือเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันจากเสียงเมื่อกี้นี่ครับเหมือนเราจะโดนตัวอะไรสักอย่าง เข้ามาข้างหลังอย่างเต็มๆเลยนะเมื่อกี้โอเคชิบหายแล้ว หัวเราะเยาะซะด้วย และสุดท้ายคือ หัวใจ โอ้โหแล้วใครจะไปรู้อะไรอย่างนี้ หนึ่งโจ๊กเกอร์หนึ่งหัวใจ โอเคเกมมันสุ่มดวงนี่ว่า แล้วจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ มันโอ้โห อ่ะให้เธอไปถ้าให้เธอถ้ากับว่าเธออาจจะได้หัวใจเพิ่ม ก็คือ save ชีวิตตัวเองแต่เราก็โดนอยู่ดีนะฮะคือต้องมีอย่างทางใดทางหนึ่งอ่ะ ผมว่าเราไม่โดนเราไม่โดนสองรอบหรอกเชื่อปะผมเชื่อว่าระบบเกมมันไม่ได้เกมนี้ไม่ได้ไม่ได้พึ่งดวงฮะมันมี dialogue แล้วก็เออ เขาเรียกว่าไงนะคำสั่งที่ล็อกเอาไว้แล้วมันไม่มีทางที่จะให้เราสองรอบหรอกบางทีแล้วมันจะล็อกก็แบบว่าด้านซ้ายเมื่อกี้เลือกตัวเองไปแล้วเออเมื่อคิดว่าจะเลือกเธออีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเออนี่หลอกเลยครับ เนี่ยเลย ไม่ได้ แม่ง ผมก็เอาให้ฟังไม่ได้ด้วย ก็คือนั่นแหละครับมีเสียงคนค้างด้วยแล้วเราก็เรียบร้อยครับโดนเบิ่ม บั้นท้ายเรียบร้อย ไม่มีข้อความอะไรอ่านไม่ได้ อะไรนะนี่ฉันฉันอยู่ที่นี่ยังไงอ่ะ นี่ฉันแพ้เหรอ หยุดหยุดหยุด ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก แล้ว โอ้มันแลบลิ้นด้วยเดินได้ปะ อ๋อเดินไม่ได้ได้ทำอะไร อ๋อเอ้าใช้ใช้เมาส์ในการจิ้มค้างเหรอ โอ้คลิกซ้ายค้างในการเดิน แล้วเดินไปไหน อ๋อไม่รู้ถ้าเป็นมือถืออาจจะจิ้มค้างนะแต่ว่าโอ้โหความเขาเล่นก็ยาก ให้เล่นใหม่เหรอ เอาละเซ็นสัญญา เอ้า วนลูปเหรอ น่าจะวนลูปไปเรื่อยนะครับ โอเค โอเคเกมน่าต้องเล่นเรื่อยๆมันจะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าเราจะชนะใช่ไหม โอเคได้มา บอกว่าจะมันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหมแบบว่าแอบใส่ dynamic อะไรน่ากลัวลงมานะครับ อืมแล้วใครจะไปรู้แล้วมันเกมมันพึ่งดวงอ่ะ หรือทุกทุกคนคิดว่ามันจะเหมือนเดิมปะ เธอเลือกให้ตัวเองด้านซ้ายเพราะว่าไพ่แรกที่เราหยิบมา มันต้องเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ เพราะงั้นเราให้เธอไปเลย เพราะว่า โอ้ใบเนี่ยหัวใจใช่ปะไม่รู้ไม่รู้อ่ะลองลองลองดู อุ้ย เซนเซอร์นะครับโอเคผมรู้แล้วว่าโดนอะไร ก็คือโซ่ที่อยู่ข้างหลังนางอ่ะมันมุดเข้าไปข้างหลังเธอนั่นแหละฮะ อุ้ยรอบนี้โจ๊กเกอร์สอง แล้วก็หัวใจสามนะฮะ โอเค โอ้โห คือสองในสาม ผมว่าเรา อ่ะ เอ้ยรอดแล้วโอเค อันนี้เหลือสองสองแล้วนะครับโจ๊กเกอร์สองหัวใจสอง เอาต้องลงเลือกอีกเหรอ เอานึกว่าเธอต้องสลับกันเลือกอะไรอย่างนี้ อ่าเธอแล้วกันอ่ะ อุ๊ยเรียบร้อย ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับให้ดูไม่ได้นะครับเป็นฉากที่นางโดนแขวนนะฮะ อ่ะคุณนี่มันเก่งจริงเลยนะ มาทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นดีกว่านะ สอง object สำหรับเราสองคนเหรอ เออจะมีวัตถุเข้ามาใหม่ทุกสองชิ้นในสำรับใหม่เหรอ โอ้ my god เอาแต่ละอย่างมาแม่งเซ็นเซอร์แทบไม่พักเลยมันเอา เออ เขาเรียกว่าดุ้นนั่นแหละ <laughs> ของเล่นผู้ใหญ่มานะครับผมประมาณนั้นโอเคด้านซ้ายบนโอ้โหแม็กเอ้ยเซนเซอร์ยับโอเคโจ๊กเกอร์สองหัวใจสาม อ่ะฮะ โอเคเชือกนี้คืออะไร เชือก มันไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไรอ่ะเรากดไม่ได้ด้วย คืออะไรงงไม่รู้เหมือนกัน อ่าอันนี้ โอ้โห เมื่อกี้โจ๊กเกอร์สามหัวใจสองว่าผมชิบหายลืม อ่าให้เธอแล้วกันอ่ะ เอาชิบหาย โอ้โหเธอปิดปากเรา เหมือนเหมือนบังคับโดนหรือเปล่าไม่รู้ ยังไง งงกันหมดแล้ว โอ้โหหัวใจสองรอบไปเลย ขี้โกงจัด โอ้โหหัวใจหมดเลย เลยโจ๊กเกอร์เราก็สองใบเลยดิ งานงอกแล้วเรียบร้อย เป็นชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง โอ้โห รอบนี้หัวใจเยอะอยู่มีโจ๊กเกอร์สองใบ คือของข้างบนรู้สึกแต่ใช้ได้ตอนที่เราแบบว่าได้หัวใจแล้วป่ะถึงจะใช้ได้เพราะผมกดไม่ได้เนี่ย อ๋อต้องกดอ๋อต้องกดอ๋อต้องกดบนโต๊ะนะครับโอเคไหนลองดูซิอันนี้คือเหมือนเป็นแท่ง Excalibur นะครับผมอันนี้คือเขาบอกว่าการ์ดใบถัดไปสร้างความเสียหายสองเท่าโอ้ นี่ครับอันนี้คือเพิ่ม damage นั่นเองนะครับผมส่วนนี้ที่เป็นรูปม่วงๆอันนี้นะครับ เออเป็นไข่เนาะไพ่ใบแรก เออของไพ่อะไรนะไพ่ใบแรกของสำรับหลุดลงมาเนื่องจากการสั่นสะเทือนนะครับอ๋อมันจะทิ้งสามารถทิ้งใบแรกไปได้นั่นเองนะครับผม โอเคส่วนอันนี้นี่ครับเป็นเหล็กนะครับผมที่เอาไว้ยัดนั่นแหละครับผม ไว้ที่ <laughs> โอ้ชื่อนะครับเสียบบรรท้ายนะครับผมช่วยปรับปรุงการมองเห็นของคุณและช่วยให้คุณมองเห็นไพ่ใบแรกนะครับผมโอ้อันนี้คือมองเห็นไพ่ทะลุนั่นเองนะครับผมว่าไพ่อันนี้คืออะไรนั่นเองนะครับ โอเคอ่ะเราลองใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะเราต้องใช้นี้ก่อนเลยกันนะ อ๋ออันแรกหัวใจโอเคหัวใจนะครับแล้วเราก็เอาหัวใจให้ตัวเองนะครับ อึ๊บโอเค ถ้าเราทายถูกปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถจั่วได้ต่อนะครับผมซึ่งใบต่อมาผมไม่รู้ว่ามันคือใบอะไรด้วยนี้ อันก็เลือกอันนี้แล้วกันทิ้งไพ่ใบหนึ่งนะครับ โอ้ ทิ้งไพ่หัวใจไปโอ้ไม่นะ เสียไพ่หัวใจไปแล้วแปลว่าตอนนี้ชิบหายไม่ได้นับแล้วด้วยตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้เหลือโจ๊กเกอร์สองกับหัวใจหนึ่งหรือเปล่า เอ่ออ่ะ boost เลยนี่เพิ่ม damage แล้วก็เอาให้นางครับ แม่งเอ้ยโอ้โหเป็นหัวใจ อุ้ยเหมือนนางอุ้ยนางใช้ไพ่มองทะลุ เป็นโจ๊กเกอร์ อย่างที่เราโดนดิ คงไม่บื้อให้ตัวเองหรอกใช่ไหม นั่นไงชิบหายโดนแล้ว แล้วนางไปตั้งสี่โซ่เราเหลือแค่สองแล้วชิบหาย มันมีของเล่นมาเพิ่ม อันนี้ให้เราแล้วกันผมเชื่อเออหัวใจสวย โอเคตอนนี้จะเหลือใบสุดท้ายแล้วปะ ใบสุดท้ายผมว่าน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์เพราะว่าโจ๊กเกอร์ป่ะเออ damage เลย แล้วก็เอาให้นางเลย แม่งเอ้ยอีกแล้วหัวใจ โอ้โหโคตรสวยโอ้โหอันสุดท้ายเป็นเรา อือหือ เอาแล้วหัวใจหนึ่งใบโจ๊กเกอร์หนึ่งใบเสี่ยงดวลหนึ่งในสอง โจ๊กเกอร์หนึ่งหัวใจหนึ่งโอเค ชอบตอนดังดีดนิ้วจังเลย โอ้โหมองทะลุอีกเป็นโจ๊กเกอร์ ให้เราหรือเปล่า ให้อยู่แล้วแหละชิบหายแพ้ โอ้ยหุ่นใจนายยังไม่ลดสักอันเลยโอ้เรียบร้อยโดนแล้ว และหัวใจนี้ก็ให้ตัวเอง เออ เอาไปเถอะ โอเคหัวใจสามโจ๊กเกอร์สอง อุ้ยอันนี้มีของใหม่ด้วยฮะ โอเคหัวใจสามโจ๊กเกอร์สองต้องจำไม่ได้ว่าเหลือไพ่กี่ใบนะฮะ อุ้ยแต่ตานางอยู่นี่หว่า <laughs> โอ้จ่ายสองเท่าแต่โดนตัวเองเฮ้ยสวยเมื่อกี้นางแบบว่าใช้ double damage นะครับผมก็คือโดน damage สองรอบซึ่งนางก็เปิดใช้แล้วก็ดันให้ตัวเองก็กลายเป็นว่า damage เข้าตัวเองเนี่ยเพราะเมื่อกี้มันเป็นไพ่โจ๊กเกอร์นะครับผม โอเคถือว่าดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเธอก็เสียเลือดไปแล้วนะครับ อันนี้คือเอ่อน้ำมันหล่อลื่นนะครับผมคุณได้รับชีวิตพิเศษนะครับผมโอ้ได้พลังชีวิตเพิ่ม เอาเลย อ่าหัวใจเพิ่มมาหนึ่งอันนะครับ ต่อไปดูไพ่นะครับ ดูไพ่มันจะคุ้มป่ะนะ อ่าอันนี้คือทิ้งทิ้งไพ่เนาะ อ่าดูไพ่แล้วกันนะ อ๋อโจ๊กเกอร์นะครับผมแต่เราไม่มีคูณสองอะดิไม่เป็นไรถือว่าเรา save แล้วกันนะอ่ะให้นางไปเลยครับ โดนโดก ต่อไปเหลือแต่หัวใจแล้วไม่มีแล้ว แต่หัวใจพวกนี้มันแค่ลอดตัวไปเฉยนะครับผม ให้เราเหอะ โอ้โหให้แต่ตัวเองแต่อย่างว่ามันใน deck มันไม่มีโจ๊กเกอร์แล้วครับหมดแล้ว โจ๊กเกอร์ไปสองใบซึ่งนางทำร้ายตัวเองไปแล้วแล้วก็ให้นางไปแล้วด้วย โอเค แต่ตาหน้านี่สิยังเป็น turn นางอยู่ถ้านางยังไม่เสียบยังไม่แบบโดน damage ก็คือมันยังไม่มันจะไม่สลับฝั่งนะครับ โจ๊กเกอร์สองหัวใจสามโอเค เปิดมาให้ใครให้ใครใช้ของเปล่าตอนนี้นางมีแค่เพิ่ม damage นะครับด้านบน อุ้ยถูกอันซะด้วย ยังไงยังไงยังไง โอ้โหเลือกถูกซะด้วยเวนเอ้ย เอาผมตายปะเนี่ยเหมือนจะไม่มีชิปเลยแล้ว โอ้ my god ไอ้ขี้โกงรู้ได้ยังไงว่าไพ่นั่นคือไพ่โจ๊กเกอร์ โอ้ my god ไปไม่รอด โหเซนเซอร์ยับแน่เลยคลิปนี้ <laughs> อาจจะมีบางช่วงที่แบบเสียงเงียบเนี่ยเพราะว่ามันมันมีเสียงคุณค้างด้วยก็เลยฟังไม่ได้ฉันรู้ว่าฉันเคยเห็นคุณมาก่อนฮะ เอ่อคุณอยู่ในศึกสุดท้าย กับเอวาอย่างนั้นเหรอ คุณอยู่ที่นี่ไหมฉันช่วยคุณไว้นะ อุ้ยเหมือนได้หลอกการพูดคุยจะเปลี่ยนไปนะครับแม้เราจะแพ้ โอเคเหมือนจะไม่พูดนะ ตัวละครนี้ก็คาเหมือนเราเลยหรือเปล่าหรือเป็นเอวาที่เป็นเพื่อนเธอไม่แน่ใจนะครับแต่เหมือนในเรื่องเราเหมือนเราจะทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังด้วยเอวาจะเป็นหนึ่งในเพื่อนเรานะฮะ อ่าเหมือนเดิมมาอีกแล้ว ไม่รู้ต้องเล่นนานแค่ไหนแต่ว่าเราจะชนะนะครับผมมาเราไปรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผมเออเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะ ไป
A few moments later.
โอเค ผ่าน phase สองแล้วนะครับโอ้โหใช้ item เยอะจัดนะครับผม item ล็อกนี่โคตรสวยทำให้เราแบบอยู่ใน turn เรานานจัดเลยนะครับสิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ได้ยังไงกัน ขอแสดงความยินดีที่คุณมาไกลได้ขนาดนี้นะแต่ก็มาได้แค่นี้แหละ ไม่มีรอบต่อไปแล้วไม่มีโอกาสครั้งที่สองอีกต่อไปแล้ว แสงสว่างที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดจะชนะเท่านั้น ตอนนี้เราสองคนจะทำสิ่งที่แม่ของเราเริ่มเอาไว้ให้เสร็จ ฮะ ใช้คำว่าแม่ด้วยนะครับเมื่อกี้ สี่สิ่งของใหม่สำหรับแต่ละรอบนะครับ โอ้ my god โอ้โหหนึ่งในสองนี่แหละ โอ้ my god ขอให้คุณโชคดีนั่นเป็นสิ่งที่คุณควรต้องการสินะ โชคดีใช่ต้องการโชคนี่แหละเกมบ้านนี่เป็นโชค โอ้ย ต้องอ่าต้องต้องมีของอะไรต้องใช้ครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียของนะครับไปรอบสุดท้ายแล้วมันว่านะครับอยากรู้เหมือนกันฉากจบเกมจะเป็นยังไง
A few moments later.
นี่อยู่ turn เราอยู่เปล่าผมไม่แน่ใจนะผมแค่ใช้สั่นสะเทือนนะมันสลับฝั่งเลยป่ะนะ ไหนดูสิไม่เกียดมองแล้วเดี๋ยวร้อยมันขึ้นบอกนะครับ เอาเฮ้ยรอบนี้ไม่ขึ้นหรออ๋อเหมือนรอบสามมันจะไม่บอกนะว่าเหลือโจ๊กเกอร์เท่าไหร่เหลือ หัวใจเท่าไหร่เราต้องจำเอาเองนี่ครับเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ผมไม่ได้มองเลย เอาเป็นเพิ่มไอ้นี่ก่อน นี่ครับเพิ่มหัวใจโอเค แล้วก็ดูว่า เออยังอยู่ turn เราอยู่โอเคว่าใช้สั่นสะเทือนได้ใช้สั่นแล้วกันนะ โอเคทิ้งหัวใจไปเลยครับ โหดังมีหัวใจสามอัน ไหนดูซิโอ้ยต่อไปโจ๊กเกอร์โอเคสวยอยู่ต่อไปโจ๊กเกอร์เพิ่ม damage มัดนางแล้วก็ไปครับเออเสียไปสองเหลืออันเดียว ต่อไป turn หน้าใช้มงถ้าใบต่อไปเป็นโจ๊กเกอร์จบเลย game over เลยครับเราชนะแล้ว win เลยบอกเลย win เลย ต้องดูครับโอเคมาสวยหมดแล้ว หมดแล้วจ้านางน้อย ได้เวลาจบเกมเพียงเท่านี้ลาก่อน เออเกมสุดท้ายหมดแล้วเฮ้ย คลิปนี้คลิปเดียวเล่นเกมจบฮะทุกคนโคตรตึง หวังว่าจะตายสุดท้ายจริงนะ โอ้ my god โคตรหลอน โอ้รอบนี้ไม่เป็นตัวละครขาวแล้วเป็นตัวละครมีสีแล้วนะครับ และน่ากลัวมากไอตัวข้างหลังเนี่ย ให้ตายสิชิดชิดชิดเวนเอ้ยนี่ฉันล้มเหลวได้ยังไงเนี่ย โอ้แล้วทำไมต้องพังโต๊ะด้วยล่ะแล้วเขาร้องไห้ทำไม ฉันไม่รู้เลยว่าคุณจัดการให้ไพ่ดีๆไปอยู่ฝั่งคุณได้ยังไงอะแต่ถ้าคุณสามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของฉันแล้วก็ ฉันอยากมีชีวิตอยู่โปรดทำให้ฉันเป็นเหมือนคุณด้วย อะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจสตึกอะไรเลย แล้วอยู่มันก็ได้กันเองคือสตึกอะไรวะเนี่ยนะครับฉากนี้เอเซอร์เหมือนเดิมนะครับ มันแบบว่าอยู่มันก็ สมีสัมปืดกันเองเฉยเลยผมก็งงไม่เข้าใจ <laughs> เอาเป็นว่า เหมือนในอดีตพ่อแม่ของเราแล้วก็ไอคนที่เป็นผมเหลืองๆเนี่ยเหมือนจะทำเรื่องอะไรมามั้งครับผมเป็นการดวลการเล่นไพ่นี่แหละคนที่แพ้คนที่ชนะมั้งจะได้เป็นราชินีของ Succubus นะครับผมซึ่งแม่ของเราก็ชนะแต่ว่าแม่ของเราไม่เป็นเออไม่เป็นเป็นราชินีได้แป๊บเดียวแล้วก็เหมือนจะหนีหายไปไหนสักที่นั่นเองนะครับผมซึ่งก็หนีไปเป็นเอลฟ์นะครับแล้วก็ไปสนุกสำราญเรื่องอย่างว่ากับโลกภายนอกจนไม่ได้แบบมาทำหน้าที่เป็นราชินีนะครับผมก็นางก็เลยต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนั่นเองนะครับประมาณนั้นซึ่งรอบนี้เราก็มาชนะอีกนั่นเองนะครับบัลลังก์ของเธอที่เธอทำมาตลอดมันก็ต้อง แหบไปนั่นเองนะครับสุดท้ายเราก็ต้องมาขึ้นบัลลังก์แทนนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็อยากจะเป็นเอลฟ์เป็นอะไรอย่างงี้มั้งนี่ครับนางก็เลยแบบถ้าอยากจะเป็นเอลฟ์เราก็ต้องมามีสปิดสปิดกันนั่นเองเราจะได้เป็นเอลฟ์นะครับผมก็ตอนนี้ก็เลยสปิดสปิดกันนะครับผมประมาณนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันในเรื่องงง นี่ครับบางคำผมก็แปลไม่ค่อยออกเลยมันเป็นฟอนต์พิกเซลเนี่ยผม โอเคเอาว่าก็ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นผู้หญิงแท้ๆทำไมเรามีดาบเอ็กคาลิเบอร์ตรงหน้าของเราได้ไงตอนนี้แทงกระดับซัมเบอร์เซลเลยนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวดูอีกทีกันว่าตอนหลัง end credit มีอะไรหรือเปล่านะครับผม อ่าโอเคนะครับผมหลัง end credit ก็ไม่มีอะไรนั่นเองนะครับ <laughs> อย่าไปสนใจในเรื่องแล้วกันนั่นเองนะครับเป็นว่าตัวเกมเล่นแค่มันให้มันสนุกแล้วกันนั่นเองนะครับตัวเกมมีหมดประมาณสาม phase เนาะนะครับผมก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆดีนั่นเองนะถ้าเรารู้เคล็ดลับแล้วก็เอ่อการใช้ combo ของพวกการ์ดได้เนี่ยเราก็จะ easy แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวเกมนี้ได้เป็นตัวเต็มแล้วมั้งครับใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ใน Steam ก็มีราคาอยู่เนาะนี่ครับเดี๋ยวดูซิว่าตัวเกมดูพัฒนาไหมหรือว่าพัฒนาเสร็จแล้วนะขออนุญาตเช็คสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะอ๋อเหมือนจะว่าเป็นเวอร์ชันแรกอยู่ในเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านั่นเองก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะเนี่ยผมซึ่งตัวเกมใน Steam ก็ยังไม่วางจำหน่ายเนาะแต่ว่าขึ้นไปหน้าร้านค้าให้สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้แล้วหรือไปติ๊กว่าแบบอยากได้ได้นั่นเองนะครับตัวเกมอาจจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเนาะถ้าของเนื้อเรื่องหรือว่าอาจจะมีระบบมินิเกมอะไรที่เพิ่มเข้ามาหรืออาจจะไม่ได้มีสาม phase แล้วอะไรอย่างงี้หรืออาจจะมีภาคต่อไงก็ไปรอติดตามจากผู้พัฒนาเกมได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้าร้านค้าว่าในเกมได้ให้ไว้ให้เนาะนะครับผมสามารถไปตรวจดูแล้วก็ดูการพัฒนาของผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองครับตัวเกมก็เล่นสนุกดีนะเล่นเพลินดีนั่นเองนะครับเป็นภาพพิกเซลด้วยและเสียงคนคางก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูดีนั่นเองนะครับผมเซ็กซี่พอตัวเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าครบเครื่องดีนั่นเองนะครับ gameplay ก็สนุกเนี่ยภาพก็สวยไม่ได้แย่เลยนั่นเองนะครับแอนิเมชันก็ดีนั่นเองนะครับผมนี่ครับแต่อาจจะติดตรงด้านภาษาหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยแข็งด้วยก็เลยอาจจะแปลมึนงงนิดนึงนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ในการสำหรับเกม Succubus Roulette นั่นเองนะครับผมใครจะลองเล่นยังไงก็ลองโหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเพราะผมได้เซ็นเซอร์เยอะในคลิปนี้อาจจะถ่ายทอดอะไรให้ดูได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับผมอาจจะหรืออาจจะบางทีอาจจะแบบตัดไปเลยหรืออาจจะ แบบว่าบังทั้งจออย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นเนี่ยแนะนำให้ลองลงเล่นดูนั่นเองนะครับพื้นที่ไม่เยอะแค่ร้อยเมกเองนั่นเองนะครับผมเล่นเสร็จแล้วก็ลบเกมทิ้งได้ไม่ได้กินพื้นที่อะไรเยอะนั่นเองนะครับผมโอเคครับจะลองเล่นโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่สองร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะเกมนี้นะครับผมโอเคไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยกันใครชอบดูเกมนี้ยังไงฝากกดคนหนึ่งไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบเกมนี้กันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป